สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไอโฟน และวันนี้ผมจะมาสอนออกกำลังกาย
ออกกำลังกายท่าไหน
ท่าวิ่งครับ
ท่าวิ่งเหรอไอโฟนเดี๋ยวจะวิ่งเร็วจะวิ่งเร็วเดี๋ยวพุงจะยุบ <laughs> เดี๋ยวไอโฟนจะวิ่งเร็วเดี๋ยวไอโฟนพุงจะยุบช้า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 ๆก่อน ไปไปไปวิ่งไปไอโฟนวิ่งไป เก่งมากเลยไอโฟน ไอโฟนหนูจะเอารถกี่กิโลไอโฟน ขยันมาก ๆ เลย สุดยอด สุดยอด วิ่งวิ่งไอโฟนวิ่ง